สวัสดีครับ ผมพันตรีสักการรักษาทรัพย์นะครับ เป็นศัลยแพทย์ทรวงอกประจำโรงพยาบาลค่ายสุรนารี นะครับ ก็ได้รับเกียรติให้ไปร่วม ประชุมของสถาบัน เอช เอ นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานี นะครับ ก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่าเห็นบุคลากรในสาย เพื่อนร่วมวิชาชีพจำนวนมากมายนะครับ จากโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศไทย เข้าร่วมประชุมอย่างสนอกสนใจนะครับ โดยทุกคนเนี่ยก็มีเป้าหมายในการที่จะนำความรู้ไปพัฒนา โรงพยาบาลของตนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวผู้ป่วย สำหรับหัวข้อที่ผมได้รับมอบหมายให้ไปร่วมฟังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของ Safety and Excellence in Surgical Practice นะครับ นั่นก็คือเราจะใช้อะไรเป็นตัวประเมินผลสำเร็จจากการผ่าตัดนะครับ ซึ่งจากการประชุมก็เพราะว่า เป็นการยากที่จะเราจะใช้เครื่องชี้วัดตัวใดตัวหนึ่งในการประเมินนะครับ เพราะว่าทั้งนี้เนี่ย แต่ละโรงพยาบาลมีศักยภาพที่ต่างกัน ในโรงพยาบาลขนาดเล็กที่ทำการผ่าตัด ไส้ติ่งหรือการผ่าตัดทั่วๆไปเนี่ยภาวะแทรกซ้อนก็ย่อมจะน้อยกว่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่ เช่นศิริราชที่ทำ heart lung transplant ซึ่งมีภาวะความแทรกซ้อนและความเสี่ยงที่สูงกว่า นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วที่เราใช้กันก็คือเรื่องของ thirty day mortality and morbidity นั่นก็คือ ภาวะแทรกซ้อนและอัตราการตายหลังจากการผ่าตัดรักษาในระยะเวลา สามสิบ วัน ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยโรงพยาบาลเราควรจะมีการเก็บข้อมูลและการบันทึกเนี่ยอย่างละเอียดเพื่อจะได้เป็นฐานข้อมูลในการประเมินโรงพยาบาลของเราว่ามีมาตรฐานการรักษา เมื่อเทียบกับโรงพยาบาลอื่นที่มีมาตรฐานเดียวกันเป็นอย่างไรดีกว่าเท่ากันหรือว่าน้อยกว่ามาตรฐาน เพื่อจะได้นำมาพัฒนาโรงพยาบาลเราต่อไป โดย ไอเดียแล้วเนี่ยในการประเมินผลเนี่ยควรจะเป็นการประเมินผลระยะระยะยาวร่วมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ผลที่ดีที่สุด ซึ่งในของโรงพยาบาลกรุงเทพเองเขาก็ได้พยายามพัฒนาจุดนี้ในเรื่องของ Orthopedic Surgery นะครับ เพื่อประเมินว่า หัตถการที่เขาทำไปเนี่ย เลย สามสิบ วันไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีไหม การผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพก ของคุณหมอท่านหนึ่งเนี่ย ในเมื่อผ่านไปเนี่ยการใช้งานดีไหมเมื่อเทียบกับคุณหมอท่านอื่นๆนะครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับมาตรฐานเนี่ยการใช้งานเนี่ยมาได้นานเท่าที่ควรจะเป็นหรือว่า เสื่อมก่อนสภาวะที่ควรจะเป็นหรือว่าได้นานกว่า ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นนอกจากจะเป็นตัวเปรียบเทียบ คุณภาพของการรักษาของโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวชี้วัด ประสิทธิภาพของคุณหมอผู้ผ่าตัดแต่ละท่านเองด้วยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Safety Surgery นะครับ เป็นการบอกได้ยากว่าจะมีระบบ checklist ตัวใดตัวหนึ่งที่ดีที่สุดเกิดขึ้นมา ที่จะเหมาะสำหรับทุกโรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ ก็ได้ทำระบบ checklist guideline ขึ้นมานะครับ แต่ว่าการที่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยจะเลือกนำไปใช้ให้เหมาะสมกับโรงพยาบาลของตนเนี่ย ก็ต้องพิจารณาให้เหมาะสมนะครับ เพราะว่า เหมาะกับที่หนึ่งอาจจะไม่เหมาะกับอีกที่หนึ่ง เหมือนอย่างตัว ผู้มาบรรยายเขาก็แนะเขาก็ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าอย่างระบบ checklist ที่ดีที่สุดตอนนี้อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ก็จะมีการ checklist ตั้งแต่ผู้ป่วยเริ่มเข้ามาพบแพทย์ที่ โอ พี ดี จนถึงคนไข้กลับบ้าน จะเป็นระบบ checklist ที่มีความละเอียดมาก แต่ว่า ความหนาของหน้ากระดาษเนี่ยประมาณ สิบห้า หน้ากระดาษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานำมาใช้กับโรงพยาบาลของเราที่มีปริมาณคนไข้ที่มาก นะครับ อาจจะเพิ่มความยุ่งยากและความไม่สะดวก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะเลือกจุดที่ดีในระบบ checklist ของแต่ละระบบ เพื่อที่จะมานำมาใช้ให้เหมาะสมกับโรงพยาบาลของเรา เพื่อจะให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพมากที่สุด ขอบคุณครับ